ไปต่อกันเลยนะคะคุณผู้ชมกับเรื่องราวความรักของคุณโบเมลดา แล้วก็คุณมิกค์ทองระย้านะคะ ที่ล่าสุดทั้งคู่ได้ออกมาประกาศว่าเลิกรากันปิดฉากรักหวานไปอีกคู่แล้วละค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้คู่ของนางเอกสาวโบเมลดากับพระเอกหนุ่มมิกค์ทองระย้านะคะ ถูกจับตาความสัมพันธ์เพราะว่าฝ่ายหญิงได้ออกมาโพสต์ ไอ จี ส่วนตัว พร้อมกับแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ที่แปลได้ว่าการเป็นโสดฉลาดกว่าการที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ผิด แถมทั้งคู่นะคะยังได้ unfollow ไอ จี กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะทำเอาแฟนๆก็แห่เข้าไปถามไถ่ถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะว่าจบลงแล้วจริงหรือเปล่าล่าสุดนะคะสาวโบเมลดาก็ได้เปิดใจเพียงสั้นๆค่ะว่าได้เลิกรากับคุณมิกจริง แล้วก็ได้ลดสถานะมาเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันเท่านั้นค่ะ ขณะที่ฝ่ายชายคุณมิกก็ได้โพสต์ ไอ จี ชี้แจงสาเหตุที่ทั้งคู่ได้ยุติความสัมพันธ์กันนะคะว่าเนื่องจากทัศนคติและมุมมองความคิดที่ไม่เหมือนกัน ยืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง ขอบคุณทุกความห่วงใยแล้วก็ทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้ด้วยค่ะ ก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ